นี่คือคอร์สเรียนที่มีชื่อว่า Tiktok Master นะถ้าเกิดใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีที่เราอยากจะโตในโลกออนไลน์แบบเร็วที่สุด ไม่มีอะไรที่จะโตเร็วเกินกว่า TikTok แล้ว แต่ต้องวงเล็บนะ แต่เราต้องทำเป็นด้วย TikTok เนี่ยมีคนเข้ามาดูเข้ามาติดตาม คุณผู้ชมรายชั่วโมงนะฮะ ในช่วงที่ผมลงคลิปใหม่ๆ นี่เป็นรายนาทีนะฮะ ผมอยากจะให้เห็นว่า traffic เนี่ยมันเยอะขนาดนั้นนะ แล้วคนที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ยนะเขาไม่ได้เข้ามาดูแล้วผ่านนะ แต่ว่าเข้ามาเนี่ยแล้วเขาเขียนอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ขอบคุณมากนะครับ ได้ความรู้มากจริง ๆ เห็นไหมครับว่า Quality ของ engagement มันดีแค่ไหนอ่ะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็น แล้วถ้าเกิดเราใช้การตลาดตรงนี้เป็นเราจะสร้างตัวตนได้ไม่ยากเลย อ่ะให้ดูรูปนี้นะ นี่คือช่อง TikTok ของผมเองนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ผมศึกษา TikTok มากพอสมควรมีหนึ่งคลิปที่ผมทำยอดวิวได้ 165,000นี่แล้วผมจะเอาความลับตรงนี้มาบอกคุณผู้ชม ว่าถ้าเกิดอยากจะทำ TikTok อยากจะทำคลิปให้มันมียอดวิวสูงๆ ต้องทำอย่างไร มาดูหัวข้อการเรียนกันสักนิดหนึ่ง เราไปกันแบบเร็วๆเนาะ ผมจะสอนก่อนว่าทำไมวันนี้คุณต้องใช้ TikTok ในการทำตลาดออนไลน์ ผมจะพูดถึง TikTok Mechanism ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าคุณไม่เข้าใจ TikTok Mechanism ว่า TikTok เนี่ยจะส่งคลิปของเราให้คนดูเนี่ยมันมีหลักการอะไร คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในการทำ TikTok เลย ผมบอกได้เลย ผมจะสอนเรื่องการใช้ Hashtag ให้กับคุณ โซเชียลมีเดียอื่นๆ Hashtag อาจจะไม่ได้สำคัญ แต่ TikTok Hashtag คือหัวใจ ผมเห็นบางคนเนี่ยเวลาทำ Hashtag ใน TikTok นะ ขึ้นชื่อเลย อาจารย์บอย สอนสร้างคอร์สออนไลน์ อยากได้เงินเยอะๆมาทางนี้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมจะบอกแฮชแท็กเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยฮะ ไม่ได้ช่วยคุณเลย ถ้าเกิดใครทำแบบนั้นเนี่ยเราคงรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าเราใช้แฮชแท็กไม่เป็น และแฮชแท็กมันมีองค์ความรู้ที่คุณจะต้องเรียนพอสมควร นะ ผมจะสอนคุณใช้แฮชแท็กเพื่อจะสร้าง branding เพื่อทำให้คนจำคุณได้ ผมจะสอนให้คุณใช้แฮชแท็กในการเพิ่มยอดขายให้กับคุณ และที่สำคัญในคอร์สนี้จะไปอยู่ที่ข้อนี้ครับ ผมจะสอนคุณสร้าง TikTok SEO ครับ โอเคไหมฮะคำว่า TikTok SEO คืออย่างนี้ ใครบางคนใน TikTok เนี่ยเมื่อเขาค้นหาคำบางคำ เขาจะเจอคุณเป็นคนแรกๆแล้วผมจะบอกว่าจังหวะนี้คุณยังทำ TikTok SEO แซงคนอื่นที่เขามีคนตามเป็นแสนๆคนได้อยู่นะ วันนี้คุณยังทำได้นะ แต่ปีหน้าปลายปีผมไม่รับประกันว่าคุณจะทำได้โอเคไหมแต่วันนี้คุณยังทำได้อยู่ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาด รีบมาจับจอง พื้นที่ซะก่อน พื้นที่ยังมีอีกเยอะ ใครทำเรื่องอะไรคุณจะต้องมาทำ TikTok SEO ให้คนเนี่ยหาคุณเจอเป็นคนแรกๆให้ได้ แล้วคุณจะกินกันยาวๆ โอเคไหมฮะ ไปดูหัวข้อต่อไปครับ ผมจะสอนเรื่องของการตั้งชื่อคลิปเพื่อเรียกยอดวิวครับนะฮะ ผมจะสอนหลักการทำวิดีโอให้คนอยากดูคลิปของคุณ ผมจะพูดวิธีการทำเงินจาก TikTok ไม่งั้นคนนึกไม่ออกทำ TikTok มีคนดูแล้วยังไงอะทำเงินยังไงอะเดี๋ยวผมบอกให้ฟังให้หมดเลย นะ ผมจะสอนคุณว่าถ้าเกิดอยากจะได้ลูกค้ารายใหญ่จาก TikTok ทำยังไงนี่ผมได้คนมาเรียน private กับผมอะ2คนจาก TikTok เรียบร้อยแล้วนะ นี่งั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมทำยังไงโอเคไหมฮะ ที่สำคัญผมจะสอนหลักการการโมเดลลิ่ง การโมเดลลิ่งคือการเลียนแบบคนสำเร็จ และผมเองผมโตไวเพราะผมก็เลียนแบบแบบนั้น งั้นผมจะสอนวิธีโมเดลลิ่งให้กับพวกเราโอเคไหมครับ